นิยายรักเรื่อง พันเมฆา นักเขียน พีระศิลป์ สำนักพิมพ์ BlueWaterLilyBookS ebook จัดจำหน่ายทางเมธ มาร์เก็ต อี พี ศูนย์ห้า ตอน ลูกหลง เจอไหม ไม่เจอครับ ทางโน้นล่ะ หาดูหรือยัง ผมไปดูเองครับ ที่นี่โมร็อกโกและวาโยกำลังอยู่ในเมืองเชฟาอูน แต่เมื่อครู่กลับมีชายฉกรรจ์ในชุดสูทสีดำกลุ่มหนึ่งสื่อสารกันด้วยภาษาไทยเสียงดังฟังชัดทั้งกลุ่มกึ่งเดินกึ่งวิ่งสวนกันไปสวนกันมาผ่านหน้าวาโยไปหลายครั้งแล้ว กึก ในที่สุดผู้ชายทั้งกลุ่มก็มาหยุดยืนตรงหน้าวาโยและนั่นก็ทำให้ก้าวย่างของวาโยชะงัก หัวคิ้วของวาโยขมวดนิดๆดวงตาชั้นเดียวตามเชื้อพันธุ์มังกร ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบิดากำลังมองหาช่องว่างทางที่จะไปต่อ วาโยกับกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังยืนอยู่บนทางเดินหรือจะเรียกให้ถูกก็น่าจะเรียกว่าตรอกเสียมากกว่าด้วยความกว้างของมันแค่เพียงเมตรเศษเท่านั้นเอง ในตาสีน้ำตาลดำมองเห็นคนไทยกลุ่มใหญ่ที่ต่างไม่ได้มีเชื้อพันธุ์ไทยผสมอยู่เลยยืนกระจายกันจนเต็มความกว้างของทางเดินในเมืองเชฟาอูน ดูเหมือนกลุ่มชายฉกรรจ์นุ่งสายสังสุยบึกบืนล่ำสัน พร้อมกับความสูงที่ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จำนวนสี่คนจะยังมองไม่ไม่เห็นวาโยที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักตัว สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม และคลุมตัวด้วยชุดพื้นเมืองสีขาว ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ดูจะไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่ากำลังยืนจับกลุ่มขวางทางอยู่ วาโยอยากจะเอ่ยขอทางแต่แลจากสีหน้าเคร่งเครียดกับการแต่งกายสัญชาตญาณเตือนวาโยว่า รอได้ก็รอเถอะวาโย การเอ่ยขอทางกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่เหมือนกับบริการของมาเฟียพานจะพาตัวเองซวย สุดท้ายก็จะเสียเวลาจริงๆเอาไงดีวาโยเดินย้อนกลับไปทางเก่าดีไหม เมืองนี้ตรอกซอกซอยเยอะแยะออกมีทางอื่นให้ไปได้แน่ๆวาโยถามตัวเองในใจทั้งที่ใจจริงไม่อยากกลับหลังหันเดินย้อนกลับไปหาเส้นทางใหม่เลย ใบหน้าที่คล้ายสรรสร้างมาจากปลายพู่กันของเฉียนเสวียนเหลียว หลังกลับไปมองหนทางที่ตนเพิ่งเดินผ่านมา วาโยคิดว่า ควรรีบพาตัวเองไปให้ไกลจากชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ก่อนจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน บางครั้งเราไม่ได้อยากจะมีเรื่องแต่เรื่องก็มักจะมาหาเราเองและการโดนลูกหลงก็นับว่าเป็นเรื่องอย่างหนึ่ง ขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ ติดตามตอนต่อไป อี พี หน้า